NAMNAO NANA มาแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่ 60 เด็ก 30 ต่างชาติผู้ใหญ่ 300 เด็ก 150 สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกันครับ เราจะแวะดูผีเสื้อกันที่บ้านกร่างกันก่อนครับ มาถึงบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็เจอเลยครับผีเสื้อ นี่แค่ทางขึ้นนะครับ หลังจากนั้นพวกเราก็ขับรถขึ้นมาบริเวณพื้นที่ที่เราจะมาดูผีเสื้อกัน จอดรถตรงจุด
มาเรื่อยๆเลย
ที่เขาบอกว่าจุดเนี้ยจะมีผีเสื้อเยอะ เราก็จอดดูกัน แล้วก็เดินดูพื้นที่ว่าจะเจอไหม
เสื้อก็จะบินเกาะที่นอน
ก็เดินกันไปเรื่อยๆครับ แต่เส้นทางจะเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ เริ่มจะเจอผีเสื้อบ้างละ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าจะออกมาเยอะช่วงที่มีแสงแดดมาถึงวันนี้ แดดค่อนข้างน้อยนะครับ ฝนตกด้วย แต่ว่าตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว ผีเสื้อก็เริ่มออกมาหากิน สำหรับใครที่อยากจะขับรถขึ้นมาบนพื้นที่ที่ชมผีเสื้อโดยตรง เจ้าหน้าที่แนะนำว่าควรเป็นรถ 4 wheel จะขึ้นสะดวกกว่านะครับ เพราะว่ามันจะต้องผ่านลำธาร 2-3 จุด ณ ป่าผีเสื้อ การเที่ยวชมผีเสื้อที่บ้านกร่าง เป็นสวรรค์ของนักชมธรรมชาติอย่างแท้จริง เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะบริเวณดินโป่งที่มีสัตว์ใหญ่มักจะเหยียบย่ำ ทำให้มีผีเสื้อหลากหลายพันธุ์มารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก เพราะดินโป่งเป็นพื้นที่ที่มีแร่ธาตุสำคัญ ผีเสื้อต้องการสำหรับการเจริญเติบโตและการสืบพันธุ์ เมื่อสัตว์ใหญ่เช่น ช้างหรือกระทิงเหยียบย่ำ ก็จะทำให้แร่ธาตุเหล่านั้นผสมกับดินและน้ำ ส่งผลให้ผีเสื้อหลากหลายชนิดมารวมตัวกันเพื่อดูดน้ำและดูดซึมแร่ธาตุนั่นเอง เรามาถึงจุดหลักเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว จุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นเขื่อนแก่งกระจาน
นกที่พบในอุทยาน
แล้วก็มีไฮไลท์สำคัญก็คือสะพานแขวน
แก่งกระจาน
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันนะครับ
ไม้มะค่าโมง ขนาดเท่าไหร่นี่
พ่อคะผีเสื้ออีกแล้ว
5.8 เมตร
พ่อคะ
ขนาดโต 7.8 เมตร ใหญ่มาก
ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกระจานอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิว ที่หลายคนที่มา ต้องมาถ่ายรูป เห็นไหมครับ ตรงนั้นเป็นสะพานแขวน จุดพีคจุดถ่ายรูปเลย อยู่ด้านนู้นนะครับ รถไปได้เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวเราขับรถไปกัน ระหว่างทางเดินไปเราก็แวะเป็นจุดแรกที่เราจะแวะถ่ายรูปกันนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดก็ว่าได้ มีป้ายให้เราถ่ายรูป มีวิวให้เรามองที่สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราขยับกันไปดูอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเห็นบรรยากาศที่มีมิติมากขึ้น ถึงแล้วสะพานแขวน ได้ครั้งละกี่คนนะ ไม่เกิน15 คน
เออไม่น้องอ่ะ พอนะ
สะพานแขวนก็จะโยกเยกหน่อย บรรยากาศน้ำกัน อากาศดีนะครับวันนี้ คนที่ชอบแดดก็อาจจะร้อน ช่วงนี้น้ำน่าจะลดนะฮะเพราะน้ำน้อย ลมเย็นสะพานก็ไหวๆไปด้วย สะพานค่อนข้างยาวมาก เราเดินมาถึงตรงกลางน่าจะพอละ รู้สึกเริ่มเวียนหัวแล้วครับ เสร็จโจร เสร็จโจร
แล้วมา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  ตัวสีขาวไปไหนแล้วอ่ะ
สีขาวบริการดีอยู่
เออบริการดีแต่ไม่รู้ไปไหนแล้วอดกินไปนะ แบ่งให้เพื่อนหน่อยเนาะ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนมาเนาะ โอเค เดี๋ยวมันกินไม่มุมมามนะ